สวัสดีครับ ครอบครัวอะโทมี่ทุกคน leader หลายท่านก็เริ่มทำ vlog กันไปแล้วนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เริ่มทำกับเขาบ้างสักที ช่วงนี้ธุรกิจอะโทมี่กำลังไปได้สวยมากๆ ผู้คนก็ชอบถามผมว่าทำยังไง ซึ่งผมจะมีคำตอบให้กับพวกเขาว่า นี่ ฉันก็แค่ใช้ผิวงามๆนี้ทำธุรกิจก็แค่นั้นเอง ผมตอบไปแบบนี้ครับ วันนี้ผมเลยจะมาเผยเคล็ดลับ การดูแลผิวของผมให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ Atomy เรามีสินค้าที่ล้ำค่าดังสมบัติ นั่นก็คือ Atomy Absolute Skin Care Set นั่นเองครับทุกท่านครับ ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้รับรางวัลจังยองชิวด้วยนะครับ เป็นรางวัลสุดยอดวิทยาศาสตร์ในวงการเครื่องสำอาง และเรารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากครับ เทคโนโลยีหลักของตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีส่วนประกอบ ที่คัดส่วนประกอบพิเศษที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูริ้วรอยและการ brightening แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีในการส่งต่อสารบำรุง เข้าสู่ผิวคือเทคโนโลยีหลักที่สำคัญเลยครับ ในทุกๆเช้าผมจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ โฉมหน้าตอนไม่ใส่แว่น <laughs> จะเปิดเผยที่นี่ที่เดียว ถอดแว่นก็ต้องถอดให้มันเท่ๆหน่อย เพราะผมคือประธานสุดเท่ หลังจากล้างหน้า สิ่งที่ใช้ตัวแรกเลยก็คือโทนเนอร์ครับ กดบนฝ่ามือในปริมาณที่พอเหมาะ Absolute Ampoule ของเรา เป็นเหมือน Blue Diamond ที่เปล่งประกายท่ามกลางเหล่าสมบัติทั้งหลาย ต่อไปถ้าแก่กว่านี้ผมไม่อยากเห็นหูผมเหี่ยว ฉะนั้นเวลาลงสกินแคร์